สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เลี้ยงสุนัขตกแต่งห้องให้น้องหมาอยู่กันนะคะ จะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเราไปจับน้องหมามาเลี้ยงกันเลยจ้า เฮ้ย พี่เคนใส่หมวกน้องหมาอะไรอะ
อ่าน้องหมาไซบีเรียนนะสิเป็นไงหล่อเปล่า
หัวโตมากเลย
แล้วของอ้อมอ่ะ
ของเขาก็ใส่เหมือนกัน ของเขาเป็นน้องหมาเยอรมันเชฟการ์ด
อุ้ยน่ารักเชียวหมวกนะไม่ใช่อ้อม
ก็ใน map นี้นะคะ เขาก็จะมีแบบว่าพวกหมวกสุนัขเนี่ยมาให้เราใส่เล่นด้วยนะ
มีหลายแบบด้วยนะจะบอกให้
เฮ้ย ร้านนี้เป็นร้านขายสุนัขหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ เขาเป็นร้านขายอุปกรณ์สุนัขค่ะ เอ้ย มีที่ตักอุนจิด้วยเหรอ งั้นต้องซื้อไปสักหนึ่งอันแล้วแสดงว่าใน
โอ้ย
map นี้มันต้องมีอุนจิแน่ๆเลย
ขาดไม่ได้เลยนะอ้อมเหมือนในชีวิตจริงเลย
<laughs> และนี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าน้องหมานะคะ เราสามารถใส่เสื้อผ้าให้กับน้องหมาได้ด้วย แล้วก็จะมีขนมน้องหมาค่ะ ก็จะมีทั้งกระดูกแล้วก็มีคุกกี้กระดูกนะคะ
อุ้ยกำลังหิว
เออพี่เคนตังหมดอ่ะ ขอยืมไปดิ
ฮะหมดอีกแล้วนี่เพิ่งเริ่มเกมเองนะเนี่ยโอ้ยพี่เคนสะสมมาตั้งนาน
<laughs> ก็มันจะตรุษจีนแล้วอ่ะ ไม่มีอั่งเปาให้บ้างหรอ
ไม่มีหรอกอย่างอ้อมอ่ะทุบกระปุกหมูเอาละกัน
เอ้ย ไม่เอาเป็นเหรียญนะ เอาเป็นแบงค์นะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็จะซื้อพวกเชือกไปด้วยเนาะ แล้วก็พวกสีต่างๆค่ะ สามารถเอาไปย้อมขนน้องหมาพุดเดิ้ลได้ด้วยนะ เราก็จะซื้อสีม่วงอ่อนไปเนาะ แล้วก็สีอะไรอีกดีล่ะ สีแดงก็แล้วกัน แล้วก็สีฟ้าโอเคมาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะหมดตัวซะก่อน
มีอะไรขายอีกอ่ะ
แล้วก็คนนี้เขาขายอุปกรณ์แบบว่าพวกตกแต่งบ้านน้องหมา เราก็จะซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ้านน้องหมาไปด้วยเนาะ เพราะว่าใน map นี้ค่ะ เราก็กลับมาเล่นน้องหมากันอีกแล้วเนาะ และใน map นี้นะคะ ก็เป็น map ใหม่ค่ะ เขาก็จะมีแบบว่าน้องหมาหน้าตาแบบเปลี่ยนไปเนาะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่แปลกใหม่ขึ้นมานะคะ เออพี่เคนตังหมดอ่ะ แน่ๆพี่เคนอย่าลืมซื้อเพิ่มนะ
โอ้ให้ซื้ออะไรอีกอ่ะอุปกรณ์เหรอ
ใช่เยอะแยะเลย
อันนี้อ่ะที่ทาสีด้วยแล้วก็แปรงด้วยแล้วก็ครีมสามง่ามด้วย
ฝากพี่เคนถือไว้ก่อนนะ
อ่ะ
<laughs> ป้าแล้วเดี๋ยวเราต้องไปจับน้องหมากันนะ ไม่รู้ว่าน้องหมาเนี่ยจะอยู่แถวไหนกันบ้างเนาะ แต่ว่าเขาอยู่ในเมืองนี่แหละพร้อมยัง นี่เลยเรามีเครื่องยนต์ระยะทาง
ไหนไหนไหนพี่เคนเอาคันนี้ก็แล้วกันบึ้นบึ้น
เอ้ยเอาคันน่ารักไปอีกแล้ว
<laughs> น่ารักเหมือนคนขับใช่ปะ
ถ้าอย่างนั้นเขาเอาคันไซบีเรียนฮักกี้ไปแล้วกัน
โอเคไปกันเลยแข่งกันดีกว่ายาฮูไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมหยุดก่อนหยุดตัวอะไรอะเมื่อกี้
<laughs> ดูหัวดิ มีหูด้วย เฮ้ยหมาดัชชุน
ฮะนักชุนเหรอ
หมาไส้กรอก
โอ้ยน่ากินจุง
อ๋อลืมเอาขามาเหรอลูก
<laughs> ตัวยาวเชียว
พี่แกอย่าไปบูลลี่มันดิ <laughs> โอเคให้มันกินคุกกี้โบนเนาะ ไหนดี อุ้ยแฮกแฮกซะด้วย
ฮะตอนนี้เขาก็เป็นของเราแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราเป็นเจ้าของมันละ
นี่นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีอีกอะตัวอะไรอะ
อุ้ยไซบีเรียนฮักกี้
ฮะไซบีเรียนฮัสกี
เออเหอหัวโต
้ โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> นั่นมันลิ้นหรือมันอะไรนะน่ากลัว
ปากกว้างเลย <laughs> เขาบอกว่าไซบีเรียนอ่ะ เป็นหมาตลกนะ เป็นหมาติงต้องอ่ะ
ติงต้องเหมือนอ้อมมาแหละไปดีกว่า
<laughs> มาแล้วเจ้าหมาน้อย จะเอาไปเลี้ยงให้หมดเลย
เฮ้ยอ้อมนี่เพิ่งเปิดเกมมาไม่ถึงห้านาทีเนี่ยจะเลี้ยงเยอะไปแล้วนะ
เฮ้ยใส่เสื้อให้น้องหมาได้ด้วยเห็นปะ
อุ้ยใส่เสื้อด้วยเหรอ
ใส่เสื้อได้ด้วย
น่ารักเชียว
<laughs> นั่งได้ด้วยเห็นปะ ตัวนึงใส่เสื้อดีไหมไอตัวเล็กใส่เสื้อเปล่า ถ้าใส่เสื้อมันก็จะเป็นลายสีฟ้าดีโอเค
อุ๊ยน่ารักจุง
เป็นลายสก๊อตสีฟ้า
<laughs> เข้ากันเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักเนาะ
เฮ้ยอ้อมวันนี้เลี้ยงสองตัวพอนะอือเต็มบ้านแล้ว
ไม่เอาเขาจะเลี้ยงเยอะกว่านี้
อ่าจะเลี้ยงกี่สิบตัวเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนพี่เคนอุนจิร่วงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อุจจาระร่วงท้องร่วงวะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เออพี่เคนดูยังไงเป็นเออพี่เคนเออหมาชัดๆเลย
เอาเหรอ ถ้างั้นก็ต้องแซะกันนะดิ
เอ้ยต้องเก็บไว้นะอ้อมอุ้ยดูดิตรงนู้นก็อืออีกแล้วอ่ะ
เออเหรอ แมลงวันด้วยอ่ะแมลงวันตอมด้วยอ่ะ
โอ้โหเน่าเลย
อันนี้ไส้เน่าวะเนี่ย
<laughs> น่ากลัวมากเลยอ้อมเก็บไงอ่ะ
มันต้องใช้นี่เลย อันนี้แฉลงแงะ แล้วก็เอาใส่ถุงเอาไปทิ้ง
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> แง่มันเป็นถุงเลยเหรอ
<laughs> ใช่ เขามีถุงให้ใส่เสร็จเลยนะ
โอ้ยน่ากลัวเวอร์
เป็นไง เป็นไง แบบว่าไม่ต้องเปลืองแรงเก็บไง
ตรงนี้ด้วยอ้อมตรงนี้ด้วยเดี๋ยว <laughs> จะปาใส่พี่เคนทำไมเนี่ย
อ่ะ แซะเลย แซะเลย <laughs> โอเค เก็บมาเรียบร้อย
อีแหละไม่เอาหรอกไปดีกว่า
เฮ้ยทำไมหมาเรามันอุนจิบ่อยจังเลยอ่ะ
ได้ดิเพิ่งเลี้ยงเมื่อกี้เอง
<laughs> อุ๊ย ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
บีเกิล
หาหมาบิกเกิล
จับเลย จับเลย
ไหนดูดีอุ้ยน่ารักจุง
เฮ้ย น้องหมากินกระดูกคุกกี้
เฮ้ยอ้อมข้างในข้างในก็มีอีกตัว
ฮะ ข้างในมีอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขี้แล้ว
เอ้ยก็
<laughs> ขอเก็บอุนจิกัน
เออบ่อยเกินไปแล้วนะ
<laughs> ไหนไหนพี่เคนมีตัวไหนอีกเหรอ
นี่นี่มาทางนี้ดิมาทางนี้ดินี่ไง
อุ้ยตัวเล็กชิสุ
ชิสุเอ้ยพี่เคนอยากเลี้ยงอะชิสุอะขอหน่อยดิ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่บ้านก็มีอยู่แล้วสองตัวเนี่ย
นี่เลยนี่พี่เคนชอบชิสุ <laughs> น่ารักเชียวน่าเหมือนหมาที่บ้านเลย
เป็นชิสุขนยาวใช่ปะ
ใช่แล้วอุ้ยน่ารักเวอร์
<laughs> เอ้ยนึกว่าชิสุผสมบางแก้ววะเนี่ย <laughs> เอ้ยพี่เคนมันเดินตามพี่เคนอย่าเลยอ่ะ
อ่านี่ใส่เสื้อด้วย
ใส่เสื้อให้ด้วย
เป็นไงล่ะคิคุอาโนเนะสีชมพูด้วยนะ
<laughs> น้องเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ
ไปแรกหน้าเหมือนกันแหละ
<laughs> เหมือนกันตรงไหนเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว
ไป
เราจะแว้นกันแล้ว
ไปดูดิข้างในมีตัวอะไรอีกนะ
เอ้ยทางไหนทางไหน
พอแล้วมั้ง
เอ้ยยังไม่พอ เฮ้ยนี่ไง
เอาจริงดิ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ มีหนวดด้วยอ่ะ
<laughs>
เขาอยากได้ชิวาว่ามีเป้าอ่ะไม่รู้อ่ะ
มีด้วยเหรอ วินี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวเนี้ยเหรอ อ๋อตัวนี้มันชื่ออะไร ชื่อ Stray Dog ปะ
อ่าหมาสเตย์ด็อก
เฮ้ยเขาไม่รู้จักอ่ะพันเนี้ย
ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เพิ่งรู้จักวันนี้เนี่ยแหละเพิ่งจะเคยได้ยินวันนี้เนี่ยแหละ
เฮ้ยอ้อมในบ้านน่ะไฟไหม้ป่ะน่ะควันฉุยเลย
ไหนเขาจุดแบบว่าทำอาหารหรือเปล่า
อ่าไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ
เขาทำอาหารนะดิ
ไฟไหม้บ้านแล้ว
ยัง
<laughs> อดกินแล้วต้มอะไรไว้น่ะ
เขาต้มมาม่าไว้เปล่า ไปปะเรารีบไปหาน้องหมากันต่อดีกว่า เดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อนนะ เอ้ย ทางนี้ทางนี้พี่เคน The gang The gang
อ้อมรู้ได้ไงว่าไปทางนั้นต้องดมเอาเหรอ
ไม่ใช่ เขาได้ยินเสียง เอ้ย The gang The gang มาทางนี้แล้ว
โอ้โหอะไรอะน่ะอุ้ยหน้าเหมือนอ้อมเลย
ปักปัก ไอ้ช่างคือปัก
ลิ้นห้อยด้วย
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ย่นขนาดนั้น
เดี๋ยวตัวนั้นไม่ใช่นะอันนั้นมานะ
<laughs> มันลูกหมา เฮ้ย น่ารักอะลูกหมาก็น่ารักนะ โอเค เก็บได้อีกตัวหนึ่งแล้วอ๋ออุนจิเพียบเลย โอ้ย ใครเนี่ยมาอืดเต็มสนามไปหมดเลย
โอ้มา เก็บไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแว้นมาทางนี้บ้างดีกว่า ทางนี้น่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะนั่นไงเดอะแก๊ง
พอนะอ้อมไม่มีตังค์ซื้ออาหารเม็ดแล้ว
<laughs> อุนจิกี่ก้อนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก่อนนี่มาอะไรกันเนี่ย
โอ้นี่มันเดอะแก๊งชัดๆเลยอะ
เออเยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยเอาตัวไหนดีเนี่ย เอาให้หมดเลยดีปะ
โอ้ไม่ตายแป๊บ
เฮ้ย ดูดิ มันน่ารักมากเลยอะ
โอ้โหต้องซื้ออาหารกี่กระสอบเนี่ยอ้อม
เฮ้ย คอกกี้ คอกกี้
อุ้ยคอกกี้ก็มี
เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอะขามันสั้นดีเขาชอบอะ
โอ้ยน่ารักอะแล้วคู่นั้นน่ะคู่นั้นตัวอะไรอะ
นี่ไงลาบราดอร์แม่กับลูก
อ๋ออุ้ยตัวแม่ก็น่ารักตัวลูกก็น่ารักกันเนี่ย
โอ้โหมันเออกระดูกมดน่ะขอยืมหน่อยดิ
ฮะหมดอีกแล้ว
อืม
เอาไปนี่แอบกินเองวะเนี่ย
ก็ตัวมันใหญ่มันกินเปลืองอะ
อ้อมนั่นแหละกินเปลือง
เฮ้ย อะไรเขายังไม่ทันแท้เลย
<laughs>
โอเค จับลาบราดอร์ได้ตัวหนึ่งละ
อุ้ยน่ารักจุง
เฮ้ย พูเดอร์
หาพุดเดิ้ลก็มา
เราสามารถผสมสีให้กับพุดเดิ้ลได้
โอ้โหดูดินี่ใครไปเล็มขนให้เนี่ย <laughs> กลมบล็อกเลย
<laughs> น่ารักดีออก เอ้ย พี่เคดูดิ เยอรมันเชฟการ์ด
หาหมาตำรวจนี่นะ
นี่ไง
จับเลยจับเลย
ตัวใหญ่ดีนะปากกว้างด้วย
นี่ไงเอาไปเฝ้าบ้านนะ
ทำไมทุกตัวมันต้องอ้าปากกว้างหมดเลยอะ
หน้าดีน้ำลายยืดแล้วเนี่ย
<laughs> พุดเดิ้ลสีนี้ก็สวยนะ
เอาอีกเหรอ
เอาอีกดิโอ้
โอ้ตายแล้ว
ย
<laughs> เป็นลมแปลบ
เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งบ้านน้องหมาเนาะ
นี่ครบทุกฐานยังเนี่ย
<laughs> ลาบราดอร์สีดำ
โอ้โหลาบราดอร์ก็ไม่เว้น
เอ้ย น่ารักดีออก
<laughs> หมดป่าแล้วอ้อม
ยังยังต้องจับให้หมด
โอ้ไม่
เอ้ย นี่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  อันนี้อะไรอ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยปักสีดำเหรอ
อ๋อ ตัวปักสีดำเหรอ
อุ้ยน่ารักจุง
หายากเหมือนกันเนาะ ส่วนมากจะเป็นปักสีน้ำตาลนะ
น่าดีเอาไปด้วยเอาไปด้วย
เอาไปด้วยเนาะ แล้วก็
ตายละ
เอ้ย อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดิ มันจ้องกระดูก <laughs>
<laughs> มันบอกจะแย่งของผมนะ
เอ้ย กินแล้วกินอีกกับพวกนายเนี่ย เอ้ย พี่เคน นี่มันคืออะไรพิกบูเหรอ
พิกบูเหรอดูดิดูหูมันดิหูตกด้วยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมตัวมันเล็กจังอ่ะ พิกบูมันต้องตัวใหญ่ไม่ใช่หรอ
อุ้ยแต่น่ารักเนาะ
เฮ้ยไม่เอาเขากลัวหมาพิกบูอ่ะ
งับอ้อมเลย
<laughs> เอ้ย นี่อีกตัวหนึ่งบิ๊กเกิล
โอ้บิกเกิลโอ้บิกเกิลก็น่ารัก
เอ้ย ต้องแบบว่าเก็บให้หมด
มีแล้วก็เอาอีกได้นะ
ใช่ เยอะแล้ว เยอะแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอ้อมนี่มันอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดแล้วมองไม่เห็นข้างหน้าแล้ว
โอ้โห อึนจิเพียบเลย
อย่าลืมเก็บอือด้วยนะ น้ำปลาเขาขังหมด
<laughs> ช่วยเขาเก็บอื่นนิดนึงเนาะ ไปเร็วเจ้าหมาน้อย เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันนะ
อย่าลืมใส่ถุงด้วยนะอ้อม
<laughs> มันใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้โห อันนี้กี่กองเนี่ย
ตายแล้วว่ะนี่แมงวันมาทั้งตระกูลแล้วมั้งเนี่ย
อย่าเผลอเหยียบนะ
<laughs> ถ้าเหยียบแล้วนี่ไม่รู้จักกันเลยนะอ้อม
<laughs> ถ้าเหยียบไม่ต้องรีบล้างเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ล้างก็ไม่ทันละอ้อมดูดิดูก้อนขนาดนี้นี่
ไม่ทันแล้วใช่ไหม โอเค ปะพี่เคน เราไปหาบ้านอยู่กันดีกว่า
ไปหลังไหนเนี่ยไปดูดี
ต้องหลังใหญ่ๆ เพราะว่าสมาชิกเราเยอะ
โอ้โห ต้องใหญ่ขนาดไหนกันแล้วเนี่ย
<laughs> นิดหน่อยนะนิดหน่อยนี่ไง โอ้โห ทุ่งดอกไม้
โอ้ยทุ่งลาเวนเดอร์
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อม <laughs> นี่มันรถคุณหมานะไม่ใช่รถสะท้อนน้ำสะท้อนบกนะ <laughs> ทางไหนอยู่ไหนอ่ะหลงทางนะเนี่ยบึ้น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 
เอ้ย เอาหลังนี้ดีเปล่าหลังเนี้ยหลังเนี้ย เอ้ยดูปากไอ้ตัวนี้ตลกอ่ะ <laughs> ใช่
หลังนี้เหรอ
เนี่ยแหละหลังนี้นี่แหละ
อ๋อโอ้โหใหญ่จุง
เหมาะกับการเลี้ยงน้องหมาหลายๆตัวนะ
ไม่ต้องสามชั้นเลยอ้อม
แต่เอาชั้นเดียวพอ
สามชั้นนี่น้องหมาอยู่หมดเลยใช่ป่ะเราอยู่สนามหน้าบ้านนะ
เพราะว่าของตกแต่งน้องหมาให้อยู่ชั้นล่างให้หมดเลย
<laughs> ว่าแล้ว
นั่นไง ดูดิมันเดินตามเขาใหญ่เลย ถ้างั้นเราต้องสั่งให้มันนั่งก่อนเนาะ
โอเคทุกคนนั่งเร็วนั่งเร็วจ๋อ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 
เอาแล้ว นั่งก่อนนะ
sit down sit down please
นั่งก่อนจ้า นั่งก่อน
โอ้ยตัวไหนเป็นของใครเนี่ยงงหมดแล้ว
<laughs>
จ๋อเร็วจ๋อเต็มเต็มจ๋อจ๋อจ๋อ
โอเคพี่เคนของพี่เคนยังไม่นั่งเอ้ยนายจะขี้ในบ้านไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะอ้อมพรมพี่เคนมา
<laughs> โอเค ตอนนี้น้องหมานั่งละ ยกเว้นพิกบูนะพิกบูนั่งไม่ได้เนาะ
อ้าวเขาลืมทำเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ว่าไม่เป็นไร น้องยังอยู่นิ่งๆอยู่ โอเคจ้า เราจะย้อมขนให้กับพุดเดิ้ลเนาะ โอ
อุ้ยพุดเดิ้ลสีชมพู
้ สีม่วงอ่อน
อ้าว
<laughs>
<laughs> น่ารักจุงมาเจนต้าเหรอเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราก็เตรียมของตกแต่งบ้านน้องหมาไว้ตรงนี้แล้ว
หาไหนไหนไหน
เราจะมาเริ่มจากอะไรดีนะ พวกพรมก่อนก็ดีนะไหนลองวางดูดิ
หาไหนดูพรมนี้โอ้โหน่ารักจุง
เอ้ย พรมน้องหมา
อุ้ยให้ร้อยเต็มเลยอย่างนี้
เฮ้ยน่ารักดีเนาะ
น่ารักเวอร์สุดยอด
<laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องมีพรมนิดนึง
ไหนไหนอุ้ยหน้าบ้านเลยเหรอ <laughs> อุ้ยไม่กล้าเหยียบเลยอ้อมดูดิเดี๋ยวเราสกปรกหมดอ่ะ
พรมน้องหมาแบนตะแต่เลยเห็นปะ <laughs> แล้วก็บ้านน้องหมาอยู่ตรงนี้
อุ้ยน่ารักจุง
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
ลองเปลี่ยนดิ
ไหนไหนไหนลองดิลองดิคลืดคลืดอุ้ยดูดิสีเหลือง
สีเหลืองก็สว่างดีนะ นี่
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยคลืดคลืดอุ้ยสีฟ้าก็สวย
อีกหลังนึงตรงนี้ สีฟ้าก็แบบว่าสดใสดีนะ
อุ้ยจับแมว
แล้วก็ถ้วยชามน้องหมา
อุ้ยทูอินวานด้วยเหรอ
ก็จะเป็นทั้งน้ำแล้วก็อาหารเม็ดน้องหมาเนาะ
รอยคานินมะเนี่ย
ใช่แล้วยาคานิน
โอ้ยน่ากินจุงขอชิมหน่อยดิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันของหมาไม่ใช่หรอ
อันนี้ว่าคอนเฟลก
อ่าเด็กๆหิวกันหรือยัง มากินกันแล้ว
โอ้โหบุฟเฟ่
ไม่ใช่บุฟเฟ่อาหารเม็ดกับน้ำเปล่า
ทุกคนมารุมกินให้พี่อ้อมเจ๊งไปเลยนะ
<laughs> อุ้ยที่นอนน้องหมา
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> นี่นั่งก่อนเพื่อนเลยเหรอเนี่ย
ใช่ ตอนนี้จองแล้ว
ไม่แบ่งใครเลยเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้อ่า
นั่นไงนี่บ้านนี้พุดเดิ้ลเป็นใหญ่
<laughs> พุดเดิ้ลจองแล้วยึดละ
ยึดคนเดียวหมดเลย
ยึดอาณาเขตละ
ไม่แบ่งเพื่อนเลยเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวก่อนนี่พี่เคนเพิ่มให้ต้องมีที่นอนเยอะๆนี่น้องหมามีตั้งหลายตัวนี่แน่นี่
โอ้โห ให้ชิสุนั่งเลยนะ
ชิสุก็มีที่นอนด้วย
เอ้ยพอแล้วมั้งผัดกันนอน
ชิสุวีไอพีเป็นสีแฟลป
ผัดกันนอน
<laughs> โอ้ยสีนี้สวยชอบสีฟ้าจังเลยอ่ะ
ให้มันผัดกันนอนเนาะ ถ้ามันเยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะ
แต่หมาตอนนี้เยอะเกินไปแล้วอ้าวดูดิอึเต็มบ้านเลย
มันจะแออัดเปล่า เอ้ย เป็นไรนะนะที่พี่เคนเก็บไม่ใช่หรอ วางเป็นโซฟาลงไปเนาะ ไว้สำหรับนั่งเล่นกับน้องหมานะ
โอ้โหโซฟาเหรอลองดูดี
เอาสีขาวสีขาว
เออไม่มีอะไรสดใสกว่านี้เลยเนี่ยเดี๋ยว
ฮันน่า สีขาวอ่ะดีแล้ว
ทำไมสีมันมืดมนเนี่ย
<laughs> เอาเป็นสีขาวอ่ะดีแล้ว
โอ้ตายแล้วสีนี้คือป้องกันหมาอือฉี่ใส่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ เห็นชัดเจนเลยไง <laughs> โอเค
<laughs>
เอาไว้แค่นี้เนาะ แค่สามตัวก็พอเนาะ แล้วก็กระถางต้นไม้
โอ้ว้าวต้นแบมบ
กระถางดอกไม้
ู
ต้นแบงบูเฮ้ย
อุ้ยน่ารักจุง
เป็นรูปน้องหมาด้วยอ่ะ
ดูดิเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนลายหมาด้วยนะเนี่ย
กระถางเป็นรูปลายน้องหมาด้วยเห็นปะเฮ้ยมันน่ารักดีเนาะ
เนาะเนาะ เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกมีเท่าไหร่ปักให้หมดเลยอุ้ยชอบชอบ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวมันจะดูเยอะเกินไปนะ
ไม่เป็นไรจัดเต็มเลยนะหมาเยอะขนาดนี้อย่าไปกลัว
อ่าน่า โอเคพอยัง
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
แล้วก็ต้องปูพรมด้วยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีชั้นวางหนังสือน้องหมา
โอ้โหสุดยอด
เอ้ย น่ารักอะดูดิ
โอ้ยตู้เป็นรูปไซบีเรียนด้วยเหรอ
ใช่ เอาไซบีเรียนก็น่ารักดีนะ
เนาะน่ารักเวอร์
โอเค แล้วก็ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เปลี่ยนเป็นไซบีเรียนฮักกี้เลย
ได้เลยได้เลยโอเคตรงนี้นะ
เฮ้ย น่ารักน่ารัก แล้วก็มีพรมอีกแบบนึงเป็นพรมขนาดใหญ่
โอ้ว้าวผมกลมด้วยเนี่ยน่ารักจุง
ไปให้น้องหมานอน อ้าว เอ้ย นายจะอึบนพรมไม่ได้
เดี๋ยว ผมใหม่เลยนะ <laughs> เพิ่งวางเลยนะเนี่ยเดี๋ยว
แสดงว่าปวดมากใช่ปะเนี่ย
โอ้ไม่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่อืออือบนพรมด้วย
เดี๋ยวต้องเก็บกัน <laughs> แล้วก็จะวางพรมไว้ตรงไหนดีนะ
รอบๆบ้านไปเลย
นี่นี่ ห้องนี้ก็น่าวางนะ
บ้านรวยบ้านรวย
บ้านรวยอะไรอ่ะ ไปจิกเข้ามา
ค่าซักทีนี่ล้มละลายเลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็วางพรมไว้ข้างหน้า ชิ้นหนึ่งเนาะ
อุ้ยพรมหน้าบ้าน
นี่ จะได้รู้ว่าบ้านนี้แบบเลี้ยงหมานะ
อุ้ยน่ารักจุง อุ้ยพอดีเลยอ่ะไม่ต้องแต่งเลยเนี่ย
<laughs> โอเค แล้วก็ข้างในนี่ดีกว่าเนาะ โอเค วางพรมอีกทีหนึ่ง โอ
โอ้นี่ตรง้นี้เจ๋งสุดเลย
พรมพอดีเลยอ่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
เดี๋ยวเขาหาที่วางกระถางต้นสนก่อน ตรงนี้ดีกว่า
เออเดี๋ยวนะอ้อมนี่เลยวันคริสต์มาสแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย มันเป็นต้นสน
<laughs>
อันน่า มันสวยดี
เอาทั่วๆบ้านเลยเนาะ
อ๋อ ไปแค่นี้แหละ โอ้โห มันเยอะเกินไปแล้ว
อุ้ยอันนี้ก็จ๋วย
เดี๋ยวน้องหมาไม่มีที่วิ่งเล่นนะ เอ้ย น่ารักอ่ะ เขาชอบอ่ะชอบที่นอนหมา
ที่จะหายใจยังไม่มีเลยอ้อมตอนเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ดูดิมันขึ้นไปนั่งได้ด้วยอ่ะ โอ้ ถ้าตัวใหญ่คงนั่งไม่ไหวเนี่ย แล้วก็ตกแต่งในการวางเก้าอี้นิดหน่อย
โอ้นี่เก้าอี้คนนี่นะ
อันนี้มุมอ่านหนังสือ
โอ้สวยสวยมีสีอะไรบ้างเนี่ย
เอาสีขาวกับสีน้ำตาลก็พอแล้ว
โอเคโอเคหมุนแป๊บหมุนแป๊บ
หมุนได้ด้วยใช่ปะ
ฮึบฮึบฮึบอ่า
มันนั่งได้ด้วยใช่ไหม
เข้าที่แล้วเข้าที่แล้ว
อ๋อ นั่งได้นั่งได้เอ้ย
นั่งได้ดี
สำหรับนั่งดูน้องหมาไง
ของเขาเจ๋งอยู่แล้วยาฮู
เดี๋ยวกันนะพี่เคน ลืมเก็บอุนจีเปล่า
อ่าเต็มพรมแล้วไม่
<laughs> และแล้วตอนนี้ค่ะ น้องหมาก็มีบ้านอยู่กันหมดแล้ว
ใช่แล้วดูสิตอนนี้เรามีมาครบทุกพันเลยนะเนี่ย
มีน้ำมันก็อาหารสำหรับน้องหมา แล้วก็ที่นอนน้องหมาบ้านน้องหมาเรียบร้อย
บุฟเฟ่ด้วย
โอเคจ้าอย่าแย่งกันนะ แบ่งๆกันเล่นนะ
อ้อมนั่นแหละอย่าแย่งน้องหมากินนะ
เฮ้ย เสียดายนะมันไม่มีของเล่นสำหรับน้องหมา
เฮ้ยหน้าดิคราวหน้าเขาจะมีก็ได้นะ
ก็โอเคค่ะ แล้วก็เลี้ยงสุนัขตกแต่งห้องให้น้องหมาอยู่ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้พวกเราในเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย